A jolt and then you'll die.
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมได้บอกเช่นเคยนะวันนี้เรามาอยู่ในเกม Jump Force นะตอนนี้กับซากินะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเอาตัวมาเล่นทีหลังอ้าวไม่ใช่ อันนี้มันออนไลน์นี่หว่ากดดูผิดโทษ ไปวันนี้ซากิสิง ID ผมมาเล่นนะเนื่องจากรอบที่แล้วเล่นใน live stream แล้วมันหลุดนะฮะ
ย้อนกลับไปดูกันได้
<laughs> stream ทิ้งไว้ใน YouTube เลยไม่ได้ลบ
แล้วคือไม่ได้จับนานมากตั้งแต่วันนั้นอะ
อ่ะกด A กด A
เนี่ย
นั่นแหละได้ละเห็นไหมสกิจจะคุมฝั่งนั้นได้ ต้องเป็น ID Steam ผมเว้ยเอาไปอย่างเงี้ยแล้วใช้รีโมทคุมเอาไม่งั้นมันจะหลุดอีกรอบเว้ย ต้องใช้วิธีนี้เล่นเอา เท่านี้ก็ไม่หลุดแล้วแต่อย่าลืมนะตัวละครหลักมันเป็น skill ของกูนะ
ใช่ใช่ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม
คุณลาวิก้าเฮ้ยเอาว่ะ จะเล่น buff อ่ะ
<laughs> เล่นกับกูเคยคุยกันแล้วว่าตัวละครนั้นไม่ดีอยู่
ใช้ได้คุณลปิก้าเนี่ย
<laughs> มา random ไป
ตีตีตีเตะเตะแล้วก็จับ ไม่ได้
<coughs> combo เหมือนฮิโซกะไอ้คุราปิก้า อารมณ์คล้ายๆกับฮิโซกะแหละมาครับก็ก่อนที่จะชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยและใครที่ยังไม่กด subscribe ช่วยกดให้เป็นแรงใจนะครับ
กูลืมปุ่ม
ฮะ
<laughs> มีคนลืมพูด
ก็ บล็อก RB หรือ LB นะ
skip ให้
นะโอเคการ
ชินยัง
อันนี้ชาร์จโอเค อันนี้เรียก
ไม่จะรู้
ว่าอันนี้อะไรวะกูลืม
อันบนจะเป็นพุ่ง
เทช้าไปแล้ว
อันล่างเป็นเปลี่ยน
L L B พุ่งใช่ไหม
ก่อนจัดดีก่อน มาสกิพร้อมแล้วนะ เฮ้ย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 ชูริเคนต้นเคว่ะรีบอ่ะ เอาว่ะโคลาบิก้ามาบัฟว่ะ จะปวดได้ฟังเลยสกิ นอนนี้ เอาไปเพื่อน แป๊บนึงนะกูไม่ได้เสียงสกิว่ะ
หรอ
อ๋อเหรอได้ยินแล้วเมื่อกี้ไม่ได้เสียง Discord นี่แต่เสียงเกมมา
ฟังเสียงเกมเลย
กูเห็นพวกมึงพูดเนี่ยแต่ว่าเสียงมันไม่เข้ากูก็เลยงงอุ้ยเคาน์เตอร์ <coughs> โอ้โห
มันเป็นเรื่องของการเคาน์เตอร์
อยากให้กูเปิดเคาน์เตอร์บ้างนะสกิ
โอ้โหแม่ง สลับไอ้เหี้ยก้อน
<laughs> มีคนกดแค้นก่อนว่ะ
แล้ว
มาดิ อุ้ยไม่ให้บอกยี่จุบด้วยนะสกิเอ้ย
ไม่ของที่สุด
โอ้โห
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์โอ้ย
เคาน์เตอร์ไม่ได้อ่ะกดไม่ทัน
เคาน์เตอร์ได้อย่างนี้
ขอนนี่บอกยิงฉุบไปก่อน
กูรอดูผมยาวนะเจน
รออยู่ใช่ไหมได้เดี๋ยวกูจัดให้
<laughs>
กระดัก
ชิบหายแล้วผิดท่า
นี่ไงอ่านหนังสือเหรอ
เมื่อกี้ไม่น่าปล่อยน่าจะวิ่งเข้าไปทางข้างหลังมากไง
<coughs> นี่ไงสกิทำอะไร ไปไหนสกิ อุ้ยอุ้ย
อืม เอ้ยมาแล้วผมยาว
<coughs> เรียบร้อยผมยาว ระบำสองระดับด้วยสกิเอ้ย มา เป่ายิงฉุบกันดีกว่าเพื่อน ยิงฉุบขอน โอ้โหเกือบตายโอ้โหตายเลย
เออตายเลยเว้ยเฮีย
กูบับมาสองระดับไง
บัฟอยู่ด้วย
ไม่โคตรแรงอ่ะไม่น่าเชื่อจะแรงขนาดนี้เหรอวะ
<laughs>
พลังของคู่หูไงล่ะ วิเอสเคป เฮ้ย พุ่งมาลายจักรพรรดิว่ะ เฮ้ย
โดนจับ
เวรกรรม เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโดนเหรอ
รีบ
กูว่าแล้วไม่โดน
จังหวะกำลังล้มอยู่กับพื้นเนี่ยเอาไม่โดนหรอกนะเพื่อน
มือลองเนี่ยเมื่อกี้
ลองหลบดิสกิอิซุซุชิ จังหวะที่เด้งกับพื้นเนี่ยมันไม่โดนท่าอยู่แล้วเว้ย
อ่า
จังหวะสกิกดอันติเร็วไป กูกำลังลุ้นเลยกูจะโดนไหมเนี่ย อุ้ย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 
ห้า
นารุคามิไม่โดนว่ะ โอ้เกตเอสเคปไม่พออ่ะโอ้ เคาน์เตอร์เอ้
เออเพิ่ม
โอ้เคาน์เตอร์ไม่ได้ด้วย โฮลี่เชนจะฮิวหรอไม่ให้โอ้ย มาบัฟละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกับโบราชิเชน <laughs> ซากิ ทำอะไรของเพื่อนดีไง ฮาบุไปก่อนเพื่อน เรียบร้อยบัฟสองระดับลดเรื่องไปแทะโอ้โห
ว่ะ
โอ้โห มันเอาโซโลมารับเอ้ป้าบิสกิตอ่ะกูจะเปลี่ยนตัวมาหน่อยจบเลยอย่างนี้ จบจัดอ่ะ
ว้า
ไอ้เหี้ยไม่ถึงเหรอ
ได้ถึงดิจังหวะป้าวิกฤตมากูเปลี่ยนตัวน่ะแม่งเอ้ย อิซุซุชิ เฮ้ยไม่ตายอ่ะน่ะเฮ้ย
บ้า
เฮ้ยแต่
ไม่ตายได้ไงวะ
ไม่ตายได้ไงวะ
ทะลุ สักทีสักที
โอ้ยฮิวอ่ะ แล้วไมโครคนไหนวะเดป้าเดี๋ยว เฮ้ยไม่ถึงไม่ถึง
ทำไมมันใกล้ๆนั่นน่ะ
ตายเพื่อนเรียบร้อย <laughs> อะไรพุ่งไปวะ มาให้อีกรอบนึงมาจะเปลี่ยนตัวปะ
เปลี่ยนเอ้ยชุดเดิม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 
ได้ชุดเดิมกูไม่เปลี่ยน
นี่กูมา
เอาเรื่องจัดจัด มา
覚悟しなさいな。
โอ้โหบัฟเลยเหรอรีบเพิ่มเรื่องไปไหนสักกี้
รีบรีบ
โอ้ยมันท่าตีไกลกับเคาน์เตอร์ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
โอ้จบแล้ว นึกว่าเคาน์เตอร์ได้น่าจะพิโซกะมาเล่นเหรอได้เคาน์เตอร์ ก่อนยิงไม่โดนเลย เรียบร้อย <laughs> เคาน์เตอร์ โดนไปเลยสักที ก่อนจัดดีก่อน ก่อน ยิงไปไหนแล้วเนี่ย
まだまだね。
อุ้ยโดนจับ โอ้โห
むちゃくちゃにしてやりたい。
<laughs>
歯を食いし
กัดฟันเลยตะกี้ วิแรงนะสองระดับแรงนะ สวยนี่กรทำดี
むちゃくちゃにしてやりたい。
จะปวดให้พังเลยอุ้ยกันว่ะ โอ้โหอันนี้ก็ใส่ยับเลยนะเห็นผู้หญิงก็ใส่ยับเลยเหรอโอ้ มูด้าเลยอ่ะเพื่อน
เออมันบล็อกอยู่
<laughs> ขอคืนนะสกิ บาทารูปพักไปก่อน ไม่ถึงว่าก่อน ฮิวอ่ะเฮ้ย ยิงไม่โดนเลยก่อน อะไรวะ วิ่งโอ้โหตีโคตรไกลอ่ะ โอ้โห คุณลามิก้าแม่งโกงมากเลยมันตีไกลอ่ะ
ใช้ได้เลยอ่ะ
โคตรไกลอ่ะเอ้ยไม่ถึงเลยนะก่อนโอ้โห กระดาษโคตรวูด้ามากเลยเพื่อน เฮ้ยเฮ้ย โอเคเอสเก็บไม่พอ
手ぬるい。むちゃくちゃにしてやりたい。
โดดไม่ได้เพื่อนต้องกัน
歯を食いしばりなさいな。
ไปโซโล ไม่ตายหรอกโอ้โหไม่ตายหรอก
まだまだね。
เดี๋ยวติดอะไรแล้ววะ
遅い。まだまだね。
จับดิจับดิ
นั่นแหละกูเราจะจับอยู่มันติดกันเรียบร้อยบ๊ายบายเพื่อนเจอกันในรอบต่อไป
ไม่กูหมายถึงไอ้เนี่ยก็ให้จับ
อ้าวไอสัตว์ ของกูกูก็จับแล้วมันไม่จับไม่ติด
覚悟しなさいな。
เอ้ยคุณอามิก้าตอนไหนมองไม่เห็น
กูก็ไม่รู้เหมือนกันกูก็เรียกมันมา
เอ้ย
อะไรวะ
อุ้ยจับไม่ทัน โอ้
ไม่ถึง
ถึงไม่ถึง
แต่อันเนี้ยถึงนะเว้ยเฮ้ยอันเนี้ยถึงนะ
本気出す
เรียบร้อยโดนพลังฟาดวิกฤตไปหน่อยเพื่อน
มับให้
เรียบร้อย เข้าไปที่หน้าก่อนสกิ <coughs> สองระดับโอ้โหโคตรแรง แรงมาก
かかってきなさい。
โอ้โหกูกับเคาน์เตอร์แม่เข้ามาพุ่งอีกกูเบ่งไอ้สกิ ไอ้นี่มันแสบจริง โอ้โหหน้าสั่น
มึงลองตีตีตีแล้วก็ตีเลย
โอ้โห ไอ้ก็อย่าโดนไอ้กอนอย่าโดนนั่นเนี่ยเรียบร้อยกูว่าแล้ว ไหนวะโอ้โหเกือบตาย
อ่านอยู่
อ่านหนังสือเหรอ
แม่งขยบไม่ได้ว่าอ่านอยู่
ถ้าเคาน์เตอร์แกใช่ปะอ่านหนังสืออะ
กูเห็นคลิป
ไม่เจ็บไม่ได้
มันเปลี่ยนตัว
เบายี่ฉุบไปเพื่อน ไม่ตายหรอก หุยแต่แรง ไปคิดรัวมา ว่าไหลไฟฟ้าเดินได้
เอ๊ะ
มาดี <coughs> โอ้โหป้าว่าทำอะไรของป้าเนี่ย เรียบร้อยอีซูชิ <coughs> อุ้ยอุ้ยโดนอะไรอ่ะเอ้าเฮ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้โดนอะไรวะ อ๋อชูริเคนมีด้านหลังด้วย bye bye เพื่อน GG
ยัง
ตายปะวะไอ้ที่ไม่ตายว่ะ
ไม่ถึง เอาแล้ว
เอ้ยโดนป้าไปกินกูกำบัดจริงนะ นั่นแหละ จบสวยๆเอ้ยไม่ทันว่ะ ยังไงยังไงยังไง
ยังไงดียังไงดี
รอเวลาจะหมดแล้ว
นั่นดียังไงดี
<laughs> รอ
อุ้ยชูริเคนมาแต่ไกลเลย
私がやる。
โอ้โหการหลุด มาสกิมา
私がやる。
โอ้โหเราโซโลมาหลอกล่อเหลี่ยม <laughs> ขอเล่นมุกเดิมบ้างสกิ นี่แน่ทำอะไร โอ้โห อือหือแล้วมาโดน
เฮ้ย
โอ้ย จับสักทีหนึ่งดิไป
ทำไมไม่โดนดึงหรอวะช็อตเมื่อกี้
กูอะโดนไปแล้ว โอ้เขาฮิวด้วยโฮลี่เชนเหรอ ป้ากูเรียกว่าวิกฤตไม่ออกเดี๋ยว
私がやる。かかってきなさい。
โอ้โหกดผิดท่าแล้วไม่ก็ตีไม่โดนด้วยนะ
จับนี่จับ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 นี่จับ
เฮ้ย escape เลยเหรอ เล่น ปุ๊บปุ๊บ อุ้ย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 โดนด้วยเหรอ ถึงป่าวะโอ้กระดาษไม่ถึง อือหือ
อ้าว
สวย อะไรสเก
เคาน์เตอร์เร็วเคาน์เตอร์เร็ว
อุ้ยอุ้ยแย่ละโอ้โห
นี่ไง เอ้ ย
โอ้โหโดนจนได้
ตัวที่กูบอกไอ้เคาน์เตอร์เลย
ไม่นึกว่าจะโดนดิ ไม่โดนหรอกชูริเคนอะ ตุนจออีกรอบหนึ่งว่าตุน
ฮะ
เฮ้ยเวลาหมดดีกว่าไม่ได้สังเกตไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ เลือดน้อยกว่า
ก็อาจจะเข้ามาเปิดอันติอีกสักรอบหนึ่งเสียดาย ยังไง
เป็นตัวผู้เล่น
เป็นฮะ
ยังไงนะ เดี๋ยวตัวผู้เล่นนี่คือยังไงให้ตุนไปเล่นแทน
ตุนมาเล่นเนี่ย
What the fuck
งั้นเดี๋ยวเราจบคลิปก่อนแล้วกันนะก็สกิลที่จบไว้นี้ก่อนแล้วกันนะผมนะถ้าชอบเลยกดไลค์กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะคลิปใหม่นะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ